สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับ อันนี้เป็นช่วงใหม่ของเรานะครับผม ชื่อจะอาจจะใกล้ๆกับชื่อของช่วงเดิมก็คือช่วง Deck Profile ครับผม แต่เป็น by ซันซันครับผม โดยทางเพจ Vanguard Fight Thailand นะครับผมกับเพจ Sun Sun Shop นะครับผม โดยน้องซัน จะมาทำเขาเรียกทำวิดีโอร่วมกัน
อ่าใช่ฮะ
โดยคลิปนี้นะครับผมเราก็อยู่กับน้องซันนั่นเองน้องซัน
สวัสดีครับ
อยู่ข้างๆเราก็เราจะน้องซันชอบหุ่นยนต์ครับ เราก็เลยจะทำหุ่นยนต์ให้ที่น้องซันมีนั่นแหละ เอามาบอกว่า deck ไหนแบบซื้อมาแล้วอ่ะ ของเหลือเต็มเลยอะไร อะไรใช้ได้มั่งอะไรใช้ไม่ได้มั่งอะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ว่าตามมาทุกบล็อกเนี่ย ของจะเยอะมาก
ใช่ ก็ของค่อนข้างจะเยอะนะครับผม
เราก็เลยเอามาจัดเล่นกันดีกว่า
ครับผม
เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะ มาดูกันเลยครับผมว่าใน deck อะไรต้องบอกก่อน deck นี้เป็น Dimension สาย Zeal หรือเป็นสายใช่ครับลดพลังนั่นเองหรือหน้าตาที่เป็นปีศาจไอ้ลูกปีศาจนี้นี่เอง
ซิล กาแล็กติกซิล
ซึ่งมีความสามารถในการลดพลังของฝั่งตรงข้ามครับผม
ใช่ครับ
ก็จะเป็นตัวเริ่มของสาย Zeal ครับ ขอ trigger ก่อน trigger ก็จะใส่เป็น trigger เสถียรครับผม เนื่องจาก Zeal มีความสามารถในการลดพลังถ้าก็คือถ้าจะเน้นไปทางใดทางหนึ่งเลย มันจะไม่ค่อย work ครับ ก็เป็นครึ่งครึ่งเป็นเสถียรน่าจะดีกว่า ก็ทุกอย่างอย่างละสี่หมดครับ ก็ heal draw stand แล้วก็ cri
ที่
แล้วก็เราจะใส่อีก 2 ตัวไว้ครับผม ก็คือตัวเมื่อ boost limit break boost ให้ตัวที่มี skill limit break ไม่ว่าจะเป็น van หรือเป็น rear ก็ตาม มันจะเข้า soul ถ้า boost hit จะเข้า soul และจั่วหนึ่งนั่นเอง
อ่าครับผม
ได้จั่วฟรีด้วย ก็เกรดศูนย์ของเราจะมีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวช่วยเก็บก่อนช่วยเก็บก่อนเคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่
ต่อมาครับผมเกรดหนึ่งครับผม เกรดหนึ่งก็จะใส่ PG 4ใบครับผม อยู่แล้ว ไม่ใส่ก็ไม่รู้ทำ
<laughs> ใครๆก็ใส่
แล้วก็ รางหนึ่งของ Zeal ครับอีก4ใบ สุดท้ายก็จะเป็นตัวที่บอกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามพลังต่ำกว่า 8,000 มัน
จะบวก3,000
จะบวกพันเป็นตีหมื่นนั่นเอง ก็เหมาะกับสาย Zeal มาก เพราะสาย Zeal ถ้า ride ตรงสายมันจะลดพลังไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะตีหมื่นเรื่อยๆนั่นเอง
อ่าครับผม
แล้วก็เกรดหนึ่งจะใส่ 12 ใบครับ เนื่องจากเอาที่ไปให้เกรดศูนย์เมื่อกี้
นี่ตัวนี้
ใช่สองที่นั่นเอง เกรดหนึ่งก็จะมีเท่านี้ครับผม 12 ใบ
ครับผม
ต่อมาครับผม ต้องบอกก่อนนะ มันคือของที่เราเหลือมาจัด
เหลือ
deck จริง ๆ แล้วก็ตัวนี้ครับผม เกรดสองจะเริ่มที่ตัวบอกว่า
ก็สอง
เมื่อฝั่งตรงข้ามพลังต่ำกว่า 8,000 มันตี11,000ครับ ไว้กดช่วงต้นเกมได้ดีเลย หรือว่าใช้ตอนที่ Zeal กดพลังก็ได้ แล้วก็ต่อมาเป็นร่างสองของ Zeal ครับผม
ไหลตรงสาย
ใช่
ลดพลัง vanguard ฝั่งตรงข้าม
ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่บอกว่าถ้าพลังต่ำกว่า 8,000 ตีฮิตจั่วครับผม ซึ่งเป็นตัวที่กดไว้ให้เขาการ์ดนั่นเอง เพราะยังไงพลังเขาน้อยอยู่แล้ว เราก็กดเข้าไปเรื่อยๆครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดี
ใช่ครับได้เติมมือด้วย
ในการใส่กับซิล ใช่ครับผม ก็เกรด2ทั้งหมด 11 ใบปกติครับผม ก็ตามนี้ครับผม เดี๋ยวเคลียร์ สุดท้ายก็เป็นเกรด3ครับ แน่นอนครับไม่ใส่ไม่ได้ครับซิลครับ 4 ใบแน่นอน
เด็กซิลก็ต้องใส่ซิลอยู่แล้ว
ตัวและอีกอันนึงก็เป็น Original Surfer Zero ครับผม ก็เป็นตัว break ride อีกตัวหนึ่งของ Dimension ที่ให้ออกมาใน BT13
ครับ
ก็จะมีความสามารถเมื่อ break ride ทับมันตอน Limit Break 4ปุ๊บ ก็จะลดพลังเขา 5,000 ใช่
ลดพลังฝั่งตรงข้าม
ก็ทำให้พวกนั้นใช้งานได้อีกนั่นแหละ ก็เดี๋ยว turn ต่อไปค่อยกดพลังซิลอะไรก็ว่าไป ตัว deck จะเป็นการเล่นแบบลดพลังและฉวยโอกาสโจมตีตอนที่เขาพลังน้อยครับ
ครับ
เหมือนเราไป debuff เขาอะครับ เราก็ debuff เขาเรื่อยๆ ก็หลักๆไม่มีอะไรครับ ride ให้มันตรงสายครับ <laughs>
<laughs> เด็กนี้เล่นไม่ยาก
ก็เป็นทุกแคนหรือเปล่า
ก็ ไม่ยากครับ ก็ ride ปุ๊บ ride เกรด1แล้วครับ เกรด0ก็เปิด7หา2หรือหา3ต่อมาแล้วก็ พอเอาเกรด2 ride ทับปุ๊บรู้สึก เกรด2มันจะแบบบวก10,000แล้วก็จะลด3,000ด้วย ลดฝั่งตรงข้ามไป
บวก 1,000 ครับ
บวก
3,000
ไม่ใช่บวกหมื่น
1,000 บวกหมื่น
บวกไม่บวก 1,000ตาลายแล้ว
โอ้บวกหมื่น
อ่านเลขผิด
ยืน 10,000 ครับ
ยืน 10,000แล้วก็
โหตั้งแต่สีทองแล้วเนี่ย
จะทำให้ตัวพวกนี้ skill ของตัวพวกนี้ทำงานได้ ขอเกรด
มาครับ มาน้ำครับ
1มาน้ำหน่อยครับ จะทำให้ skill ตัวพวกนี้ทำงานได้เพราะเนื่องจากพลังอ่ะเขาถูกลดไป 3,000 ถ้าเขายืนถ้าเราเริ่มก่อนอย่างเงี้ยเขายืน 8,000 เขาก็เหลือ 5,000 เขายืน 7,000 เขาก็เหลือ 4,000 skill พวกนี้ใช้ได้หมดเลยเราก็เอาข้างตีปุ๊บเอา van ตีว่าไปเอานี่ ตีว่าไปถ้าได้ stand ก็ stand ตีมาต่อตีว่าไป ก็ช่วงเกรด2จะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ขึ้นเกรด3มันก็จะมี2อย่างครับเราเอาอย่าง perfect เลยแล้วกัน ride เป็น break ride ก่อน เราก็สู้กันไปเรื่อยๆครับ ถ้า ride เป็น break ride คือมันจะมีข้อเสียคือตัวพวกนี้มันจะเริ่มใช้การไม่ได้ถ้าเรา ride เป็น break ride เลย ก็ ride เป็นมันคือมันยังมีประโยชน์กว่าใส่ตัวอื่นอ่ะเอาจริงๆ ก็ถ้า ride เป็น break ride ก็ถ้าตัวนี้ขึ้นมือมาต่อตูดไปมา
ใช้ตรงนั้นก็ได้ครับ
boost
อ่า
แล้วที่เหลือก็ตีไปครับ แล้วก็ พวกเกรด2ตัวมันมาต่อตอนนี้ก็ได้ถ้าเราเป็น break ride ตัวพวกเกรดพวกเนี้ยตัวพวกบอกว่าพลังต่ำกว่า 8,000 อมบนมือไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งลง ก็เราก็ตีปกติครับ ตีไปเรื่อยๆ ก็ พอถึงช่วง break ride ปุ๊บเราก็ break ride เป็น seal ปุ้งลดไป 5,000 นั่นเองทำให้ก็เหมือนเดิมครับ skill พวกนี้ก็ติดเหมือนเดิม
อ่าครับ
skill ตัวพวกนี้ก็จะติดเหมือนเดิมเพราะเขาเหลือ 6,000 แล้ว แล้วเราก็จะบวกหมื่นขึ้นมาด้วย นั่นเอง และแต่ในกรณีที่2ถ้า
อ่าฮะ
break ride ไม่ขึ้นครับ เราก็ ride ไปปุ๊บมันก็ลด 3,000 อยู่ดีแหละ
แล้วก็ต้องเติมสนามให้เต็มนะครับ
ใช่เราก็เติมสนามให้เต็มครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มี stand เข้าข้างตีครับ van ตีอะไรอย่างเงี้ยครับ พอถึง limit break ปุ๊บก็ใช้ counter blast คว่ำเท่าไหร่เอ่ย
สองครับ
คว่ำเทวาคว่ำ2ครับ แล้วก็ลดพลังไป 5,000
เก้า อ่าฮะลดตามจำนวนเด็ก
ได้ตามจำนวน rear guard ของเราครับ ก็มันจริงๆ
ตัวละ 1,000
มันลดได้5,000นั่นแหละ <laughs> มันเต็มสนามอยู่ที่5,000ครับ มันก็ลดได้5,000นั่นเอง ก็ทำให้ skill พวกนี้ใช้ได้ มันก็จะเป็นการเร่งจั่วครับ บางหลายคนอาจจะถามทำไมไม่ใส่ Commander รอเร็วครับ อ๋อ นี่มันของเหลือครับเลยเอามารวมกัน Commander รอเร็วจริงๆ ถ้าใครอยากใส่ก็ลองมาเปลี่ยนได้นะ มาเปลี่ยนแทนในตัวนี้ก็ได้ ใส่ไปทั้งสองใบก็ได้ แต่มัน van ตีมมันจะกดง่าย อันนี้คือมันเป็นของเหลือรวมกันไง เราเลยดูทางปุ๊บ มันจะตีง่ายกว่านั่นเอง
จริงๆใครที่เปิด TD มาเยอะๆนี่ก็
พูดซะหมดเป็นความ professional หรืออะไร
ใช่เป็นความ professional ครับ มันเหลือจริงๆ
พูดซะ
แต่ใครเปิด TD เยอะๆรอเร็วก็เหลือนะฮะ
ใช่ เปิด TD มาปุ๊บ มีของเก่ารอเร็วก็8ตัวแล้วครับ ก็รอเร็วมาใส่ได้แต่จริงๆ คือ อันนี้คือเราอยากให้มันตรงธีมไงมันเป็นปีศาจเราก็เลยใส่ปีศาจยก
อ่า
deck เลย
เป็นปีศาจ
ไม่ยากครับ
ตามเงื่อนไข
ใช่ครับตามเงื่อนไขของ deck ครับ ก็ deck Dimension สาย Zeal ก็จะมีแค่นี้ครับ เราวันนี้ทางเพจเรา Vanguard Fight Thailand กับน้องซันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจเราchannel เรา Vanguard Fight Thailand ด้วย เดี๋ยวเราจะลงคลิปน้องซันอ่ะทุกวันอังคารกับพฤหัส
ครับผม
จะมีอยู่2อย่างของน้องซัน ไม่ Dimen ก็โนวา แล้วก็ฝากเพจน้องซัน Sun Sun Shop ด้วยครับผม แล้วก็ฝากเพจเรา Vanguard Fight Thailand ด้วย ยังไงเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ